ปัจจุบันเนี่ย Ai เข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบการใช้งานของเราทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเจอกับอุปกรณ์ที่เราใช้เป็นประจำ นั่นก็คือโปรแกรม Noteshelf ที่อยู่ใน Samsung Galaxy Tab S เจ็ด Fe นะคะเพราะว่าเปิดเจอเนี่ย พออัปโหลดขึ้นมามันจะพบมี Ai มาให้ ก็เลยลองจิ้มดูนะคะ ลองจิ้มใช้งานดู ซึ่งในหน้ากระดาษปกติก็จะเป็นกระดาษเป็น blank paper เนาะที่กำหนดหัวข้อไว้ว่า stop poverty พอเราเรากดไปที่ปุ่ม Ai นะคะ มันก็ generate ให้เรานะคะเก้าหัวข้อเลยนะคะเก้าถึงสิบ หัวข้อเลย ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นอีกอันนึงนะคะที่เราใช้ลายมือนะคะใช้ลายมือเขียนเสร็จแล้วให้ Ai เป็นคนวิเคราะห์เปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือภาษาเป็นตัวหนังสือตัวพิมพ์นะเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งได้เจอกับตัวเองก็เลยลองใช้ดูสำหรับใครที่ใช้ Samsung นะคะแท็บเล็ต Samsung แล้วก็โปรแกรม Noteshelf ลองดูนะคะ